สวัสดีจ้าพี่น้องบางปะโอนจ้าช่องยายเพ็ญพาสวยมาแล้วจ้า เอ่อ พูดภาษาโคราชบ้านเองเหมือนเดิมค่ะพี่น้องจ้าก็พยายามหาสิ่งที่ง่ายๆมา แบ่งปันให้พี่น้องบางปะโอนเองดีเนาะเพราะว่าอะไรเดี๋ยวนี้พี่น้องจ้าเอ่ออากาศร้อน ก็ทำให้เกิดกระฝ้าพี่น้องจ้าที่นี่ก็คนนะก็รักษาโดยโดยแตกต่างกันไปบางคนก็รักษาแบบว่า ทาครีมกันแดดบางทีก็เอาไม่อยู่พี่น้องบางทีมันก็ดำปึ๊ดแดดบันเองนะพี่น้องขอโทษทีไอ้ตัวนี้ขึ้นมาอีกแล้วจ้ะนะเห็นไหม พี่น้องจ้าที่นี่ก็บางครั้ง โทษทีเด้อค่ะบางคนก็รักษาโดยการไปเลเซอร์ ที่นี่ยายเพ็ญนะจะมา อา บอกวิธีว่า อีกสูตรสูตรหนึ่งที่ รักษาแผลหลังจากการการทำเลเซอร์ที่ว่าเลเซอร์กระออกนะพี่น้อง ทำให้ผิวนุ่มเนียนแล้วก็ทำให้แบบว่า สกัดแบบแสงเข้ามารอบสองพี่น้องสังเกตไหมคะ ถ้าทำเลเซอร์ครั้งแรกปุ๊บมันจะเป็นอพอมันตกสะเก็ดพี่น้องนึกออกไหมดำๆนะตกสะเก็ดเสร็จแล้วพอมันลอกออกไปถ้าเองไม่รักษาตัวนั้นนะพี่น้องจ๋าลองไปถูกแดดอีกรอบหนึ่งมันจะขึ้นมา double นะคะอันนี้ยายเพ็ญก็เลยหาสูตรที่ง่ายๆมาให้ดู ให้ให้ดูแล้วแบ่งปันกันเพราะว่ายายเพ็ญเคยไปแต้มตรงนี้มาไปไปเลเซอร์อยู่ตรงจุดใหญ่ตรงนี้มา พี่น้องอุ้ยตอนแรกนะพี่น้องจ๋า ก็แบบไม่รู้เนาะไม่รู้จะหาวิธีไหนก็หายไปแล้วก็แค่ทาวาสลีนที่คุณหมอให้มาโทษทีนะคะยายเพ็ญก็ไม่ใช่หมอคุณวิจัยเหมือนเดิม เสร็จแล้วพอพี่น้องพี่น้องจ๋าก็ไม่รู้เนาะก็ไปตากแดดอีก พี่น้องโอ้ยขึ้นมาหนากว่าเก่าอีกดังปึ๊ดทีนี้ ที่ยายเพ็ญก็พับไปรอบสองเลยไปตรงนี้เลยพี่น้องที่นี่ยายเพ็ญก็หาสูตรจนได้นะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ผลได้ได้ผลลัพธ์ก็อยู่ขึ้นกับผิวคนนะคะแต่ว่ายายเพ็ญจะหามาแบบง่ายๆง่ายๆหาง่ายๆเองพี่น้องจ๋า อันดับแรกก็คืออะไรรู้ไหมคะพี่น้องจ๋า น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะพี่น้องจ๋าวันนี้ยายเพ็ญซื้อเอาแบบซองมาด้วยค่ะเพราะว่ายายเพ็ญไปเมืองไปบ้านเองมาเมืองไทยมาแล้วก็เลยได้แบบซองมาแบบสกัดเย็นนะคะพี่น้องจ๋า เอ่อมะพร้าวสกัดเย็นก็คือเอ่อปกป้องเอ่อบอกสรรพคุณเทคนิคเนาะเขาปกป้องผิวจากแสงแดดลดการอักเสบจากแสงแดดแล้วก็ให้ผิวกระจ่างใส แถมมีวิตามินอ ีทำให้ผิวกระจ่างใส มีวิตามินเคทำให้ลดความหมองคล้ำพี่น้องจ๋าแล้วก็ทำให้ผิวเป็นปังชุ่มชื้นดาชุ่มฉ่ำแล้วก็อมน้ำได้ดีดานะคะพี่น้องจ๋าพี่น้องใช่หนึ่งช้อนชานะคะทำทีละนิดพี่น้องจ๋าหนึ่งช้อนชาเด้อค่ะอันนี้แบบซองเด้อใครจะมีแบบขวดแบบอะไรก็ได้หมดนะคะพี่น้องจ๋า พี่น้องหาแบบง่ายๆง่ายๆมาให้เดี๋ยวนะคะจะเป็นขออนุญาตไอ้ นี่เด้อค่ะใส่ หนึ่งช้อนชานะคะ คือพี่น้องจ๋าเอ่อทำอันนี้นะได้หมดทุกอย่างเลยอ่ะแบบว่าง่ายๆ แล้วพี่น้องจ๋าแล้วพี่น้องจะบอกว่าผิวมันเนียน กลมกลืนดีด้วยนะคะ นี่ โทษทีนะคะนี่นะคะอุ้ยโทษทีนะหนึ่งช้อนชานะคะพี่น้องจ๋านี่เสร็จแล้ว อันต่อไปก็ไม่มีอะไรพี่น้องจ๋าสองอย่างนี้นะพี่น้องใช้ได้แบบ ทั่วเรือนร่างกายทั่วร่างกายเลยสองอย่างมีแค่สองอย่าง อันนี้นะคะวาสลีนเหมือนเดิมค่ะวาสลีนก็คือปรับผิวให้นุ่มเนียนผิวแห้งผิวแตกผิวลอกได้หมดวาสลีนช่วยได้พี่น้องจ๋าให้ความชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นดีจ้ะนะพี่น้องอันนี้ก็ใช้ประมาณสองช้อนชาด้วยค่ะพี่น้องจ๋าสองช้อนชานะคะ เดี๋ยวเลยทำน้อยๆก่อนพี่น้องทำน้อยๆก่อนนะคะ สองช้อนชาใส่เข้าไปเลย ก็พูดง่ายๆก็คือหนึ่งต่อสองค่ะพี่น้องจ๋า สองช้อนชานะคะ โทษด้วยค่ะสองช้อนชานะคะ นี่ขออนุญาตวางก่อนค่ะ ปิดฝาดา พี่น้องจ๋าสรุปสรุปแล้วหนึ่งต่อสองก็คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหนึ่งช้อนชาแล้วก็น้ำมัน วาสลีนโอ้วาสลีนเองสองช้อนชานะคะพี่น้องเสร็จแล้วพี่น้องจ๋าที่นี่ใครจะเอาไปอุ่นก็น้ำร้อนหรือใครจะใส่ไมโครเวฟก็ช่างนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นอ่าขออนุญาตใส่ไมโครเวฟเลยเด้อเพราะว่าจะได้เร็วนิดหนึ่งเนาะ นี่เนี่ยจะแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องจ๋า ให้มันคนให้ละลายเข้ากันนะคะพี่น้องจ๋าแต่เวลาพี่น้องคน ในน้ำร้อนเด้อให้มัน พยายามคนไปเรื่อยๆเอาน้ำอุ่นถูกไหมคะน้ำอุ่นเออเออน้ำอุ่นเสร็จแล้วก็เอาไอ้ตัวเนี่ย ไอ้ที่เองใส่ถ้วยนะเองก็ไปคนคนคน คนให้จนมันละลายใน เป็นเนื้อเดียวกันพี่น้องให้มันเป็นน้ำขุ่นๆนะคะให้เหลวได้พอดีเด้อพี่น้องแต่อย่าเหลวมากเหลวแข็งๆอ่ะบ้านฉันเรียกแข็งๆเด้อบ้านภาษาโคราชเรียกแข็งๆก็คือหมายถึงว่าพอดีพอดีพี่น้อง เสร็จแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นจะมาบอกว่าทำยังไงนะคะพี่น้องการเลเซอร์นี่นะคะถ้าถ้าทำไปแล้วถ้าสมมุติว่าเองไม่รักษาให้ถูกนะพี่น้องออกเด็ดดำปุ๊ดกว่าเก่า ดำกว่าเก่าเราแถมจะไอ้จุดจุดจุดอ่ะพี่น้องขึ้นมาพรึบเลย นี่ยายเพ็ญเกิดขึ้นมาก็ตัวเลยเพราะยายเพ็ญแต้มตรงนี้เห็นไหมคะยายเพ็ญยังด่างอยู่เลยนิดหนึ่งเนี่ยตรงนี้ค่ะมันจุดใหญ่ นะคะ ที่นี่ไอ้สเก็ตที่เขานั่นนะพี่น้องคุณหมอก็ให้พวกวาสลีนไหนมาก็ขยันทาเหมือนเดิมนะคะแต่อันนี้ก็คือสูตรหนึ่งหลังจากการ อืมคือแผลมันตกสะเก็ดแล้วก็คือยายเพ็ญจะแนะนำสูตรนี้ให้ง่ายๆโดยไม่ต้องไปซื้อหาไกลพี่น้องจ๋าเซเว่นมีหมดบันเองหาง่ายเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะเออขอโทษนะคะโอ้ยทุกคนก็ไปหาคุณหมอค่ะช่วยเอากะเอาฝ้าออกเป็นสิ่งที่ดีค่ะพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ วิวัฒนาการการมันก็เจริญขึ้นเนาะอืมถึงที่นี่ว่าพอใช้สูตรนี้ไปพี่น้องอย่างน้อยก็ประหยัดได้แล้วก็แถม เวลาเองถูกแดดน่ะเองก็พยายามแบบไม่ให้ถูกแดดเมื่อเองก็กางร่มเอ้ยใส่หมวกใส่กางร่มได้นั่นแหละแรกๆนะคะจากเดือนหนึ่งพี่น้องเอ้ยผิวจะกลมกลืนกันคลิ้งเลยนะคะลองดูนะคะเดี๋ยวได้ในเป็นขออนุญาตนะคะนี่ ยังไม่ละลายเลยเลย นะคะพี่น้องก็คือไม่มีอะไรมากมายสองอย่างจ้ะสองอย่างนะคะ วาสลีนก็ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นสองอย่างแค่นี้แหละพี่น้องเห็นไหม สบายมาก เดี๋ยวนะคะจะเป็นขออนุญาตดูสักนิดหนึ่งว่าละลายยัง เออละลายแล้วโทษทีนะคะร้อน ร้อนเกะพี่น้องจ๋านี่เสร็จแล้วพี่น้องจ๋านี่คนให้ละลายกันเด้อเดี๋ยวเป็นขออนุญาตมา คนให้มันเป็นเนื้อเดียวกันพี่น้อง เห็นไหมพี่น้องมีสองอย่างนะใช้ได้ตลอดยายเพ็ญพยายามหาแบบแค่สองอย่างเองมารวมกันพี่น้อง หนึ่งต่อสองนะคะ พี่น้องจ๋าตอนนี้มันร้อนนะคะพี่น้องจ๋าก็คือปล่อยให้มันเย็นสักพักหนึ่งเนาะ เดี๋ยวมันจะลวกหนานี่ไปกันใหญ่พี่น้องเอ้ยทีนี้ถ้าแบบลวกหนาแล้วเซ็ตเลยทีนี้ ให้มันให้เนื้อมันขุ่นๆพี่น้อง ขุ่นๆ นะคะแป๊บหนึ่งนะคะ หนึ่งต่อสองนะคะพี่น้องจ๋า นี่ออกมาแล้วขุ่นสวยงาม เนื้อเขาเนียนกันคลิ้งพี่น้องจ๋านี่ขออนุญาตนะคะ นี่พี่น้องจ๋าให้มันเนื้อขุ่นอย่างกันนี่ด้วยค่ะเห็นไหมคะเดี๋ยวจะหกเออ นี่ร้อนได้พี่น้องนี่ เดี๋ยวนะคะยายเพ็ญทำให้ดู นี่จ้ะพี่น้อง ให้มันขุ่นอย่างกันนี่ด้วยค่ะ นี่หนึ่งต่อสองนะคะนี่หนึ่งต่อสอง พี่น้องจ๋าได้ทั้งหมดเลยค่ะอ่ายายเปียเพ็ญขออนุญาตบอกวิธีทำนะคะตอนที่เอ่อเองตกสเก็ตมาถูกไหมคะมันก็จะมีดำๆถูกไหมคะแต่ว่าเอ่อพี่น้องก็ทา วาสลีนที่คุณหมอให้มาแหละถ้าไม่มีวาสลีนหมดก็ใช้ตัวนี้นะพี่น้องลูบเบาๆด้วยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงแผลแผลมันจะอักเสบอยู่ พี่น้องก็ลูบเข้าไปพี่น้องลูบนวดทั้งกลางวันทั้งคืนเพราะว่าช่วงนี้เองก็ไม่ได้ทาอ่าเขาเรียกว่าไม่ได้ทาแต่งหน้าอยู่แล้ว เสร็จแล้วเองนวดกลางคืนเสร็จแต่กลางวันพี่น้องก็ใช้ครีมกันแดดได้เหมือนที่คุณหมอให้มานะคะพยายามใช้ของคุณหมอก่อนนะคะเสร็จแล้วก็ถ้ากลางคืนก็ใช้ตัวของที่ยายเพ็ญบอกก็นวดเบาๆพี่น้อง นวดเบาๆพอแผลมันแห้งพี่น้องจ๋าแผลให้มันรุดเองถูกไหมคะพอแผลมันรุดเองปุ๊บเนี่ยพี่น้องก็ใช้ตัวนี้เลย นวดทุกเช้าทุกเย็น นวดเบาๆด้วยค่ะเพราะว่าช่วงนี้นะเป็นเป็นแผลที่เขาเรียกนะมันผิวกำลังบอบบาง บอบบางพี่น้องมันบางแล้วทีนี้มันจะหนาเองก็ใสเงาเลยแต่ที่นี่ถ้าเองไปไอ้อะไรนะไปนวดแรงโพดเดี๋ยวมันจะ อักเสบมันจะระคายเคืองเนาะมันเองอักเสบระคายเคืองที่นี่ก็ใช้ตัวนี้นะคะพี่น้องจ๋านวดเข้าไปพี่น้องพี่น้องนวดนวดเบาๆนวดไปเรื่อยๆพี่น้องใช้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะแล้วพี่น้องจะรู้ว่า จะรู้ว่าผิวมันจะกลืนกันไป กลืนกันแบบว่า กลืนกับผิวเองที่ผิวดั้งเดิมเองพี่น้องไอ้ช่วงที่มันยายเพ็ญพูดถึงหมายถึงไอ้ผิวที่ที่รอยสะเก็ดมันน่ะนะคะที่สะเก็ดที่จุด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 น่ะ พี่น้องพอมันหลุดออกไปแล้วน่ะอีตัวเนี้ยหลังจากที่มันผิวนั่นน่ะพี่น้อง ก็มันก็จะค่อยๆกลืนไปพี่น้องก็ทาไปเรื่อยๆทาจักเดือนหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องเดือนนะพี่น้องทาไปเรื่อยๆนี่แหละก็กลายเป็นว่าได้ผิวชุ่มชื้นดาแล้วก็ผิวกระจ่างใสดาแล้วอีกอย่างก็คืออย่าลืมทาครีมกันแดดกลางวันนะคะพี่น้องจ๋าช่วงนี้เองก็งดการแต่งหน้าเนาะ นั่นแหละพี่น้องจ๋าก็ลองไปทำดูด้วยค่ะเพราะว่าส่วนหนึ่งอันนี้สูตรอีกสูตรหนึ่งที่แบบหาง่ายๆแบบบ้านๆเองซื้อได้ตามร้านสะดวกเดี๋ยวนี้เซเว่นอะไรก็มีหมดไม่ว่าร้านบูธร้านไหนมีหมดตามบ้านเองก็มีตามร้าน คนที่อยู่บ้านนอกบ้านอะไรจะเป็นก็มาจากบ้านนอกเนาะตามร้านค้าอะไรมีหมดพี่น้อง นะคะพี่น้องจ๋าอันนี้ก็คือ สูตรอีกสูตรหนึ่งที่ วิธีการรักษาผิวหน้าหลังจากหลังจากการเลเซอร์ เลเซอร์ฝ้ากระเด้อค่ะ กระนะพี่น้องใช้คำว่ากระดีกว่าเนาะกระที่จุดนั่นนะที่ไม่พึงประสงค์นะพี่น้อง บางคนมีมีกระก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะแต่บางคนก็ไม่ชอบอย่างยายเพ็ญนี่ปูดปูดตรงนี้อุ้ยขี้เหร่คือกันเอง อืมแล้วไอ้เล็กๆน้อยๆทำมันเซ็กซี่ก็คือไปพี่น้องทำมันไม่เซ็กซี่นะอุ้ย มัวเองพี่น้องมัวระอบนะบ้านฉันเรียกมัวระอบได้เขาเรียกบ้านคนกรุงเทพเรียก อ่าโอ้ยไม่ไม่สบายใจ นะคะพี่น้องจ๋างั้นนะคะอย่าลืมนะคะอาจจะนานนิดหนึ่งเด้อคลิปนี้นะคะงั้นก็ลองไปทำดูนะคะสูตรง่ายๆสูตรบ้านๆเองแล้วก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะเหมือนเดิมค่ะยายเพ็ญไม่ใช่หมอไม่ใช่นักผู้วิจัยแต่ยายเพ็ญบอกมาเพื่อ ให้พี่น้องแบ่งปันกันเพราะว่ายายเพ็ญเกิดขึ้นก็ยายเพ็ญเองเพราะว่าผิวมันเกิดจะเนียนไปก็ไปก็กลมกลืนกับผิวดั้งเดิมเอง ลองไปทำดูนะคะอย่าลืมนะคะหนึ่งต่อสองค่ะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหนึ่งช้อนชาแล้วก็วาสลีนสองช้อนชา เอาไปอุ่นกับน้ำร้อนหรือใครมีไมโครเวฟก็ได้เราอย่าลืมนวดนะคะนวดไปเรื่อยๆพี่น้องนวดเข้าไปนวดเบาๆนะคะ นะคะขอบคุณนะคะขอโทษทีถ้าพูดผิดพูดถูกขอโทษขออภัยเคารพสิทธิ์เหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมไปลองไปทำดูนะคะขอให้มีวันเวลาที่ดีค่ะ และอย่าลืมนะคะพี่น้องไม่ว่าวัยไหนก็ใช้ได้ลืมบอกไปคนที่ คนผู้หญิงคนผู้ชายวัยไหนก็ใช้ได้คนที่ทำเลเซอร์นะคะงั้นขอบคุณนะคะพี่น้องจ๋าขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ